เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ โอเคผมอยู่กับจ่ามอส และ อยู่กันในช่วงเกมเก่าชวนคิดถึงอีกหนึ่งเกมฮะวันนี้ อยู่ในเกม Counter Strike Source นะฮะ โอเคก็เป็นเกมยิงปืนเกมแรกฮะที่ผมได้สัมผัส <laughs> โอเควันนี้เอาสักหน่อยหนึ่ง พร้อมเสียงภาษาไทยฮะคุณคงจำกันได้นะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวมันนานไป โอเคด่านดัส2เริ่มเลย 1.6 ผมไม่ได้ลงไว้นะฮะ <laughs> ไว้คลิปหน้าถ้าคุณอยากดู 1.6 แบบเสียงไทยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกัน โอเคเป็นโจร <laughs>
แล้วก็ได้เจอกันอีกเร็วๆนี้
ซื้อปืนก่อน
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
ประตูใหญ่
ตำรวจเกิด
มากลางเปล่าเอ้ยนี่ โดนไปหนึ่ง
ช่วยด้วย
ช่วยเราด้วย
กำลังไปหา
ลวงไปอีกหนึ่ง
ต้องการความช่วยเหลือ
<laughs> รู้แล้ว
มาช่วยเหลือตรงนี้หน่อยซิ
โอ้ย มีไหมมีไหมโอเควางบอม
ที่จุดเกิด
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าเจ้า
อุ้ยตกใจหมด
จุด B มาช่วยเหลือตรงนี้หน่อยซิ
เอา
ศัตรูสองคน
ตำรวจเกิดกำลังต่อสู้มาช่วยหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าเจ้า
ชนะไปแล้ว ฮ่าฮ่าโย่ พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
ตำรวจเกิด
คราวนี้ไม่มากลางกันแล้วเหรอ
จุดเอข้างประตู
นู่นนู่นนู่น
ต่อไป
ล่วงไปโอ้ยอยู่กันเต็มเลย
Nice shot
โอ้โห
มีสาม
โอเค
ต้องการความช่วยเหลือ
เชียร์บอทไป
ตำรวจเกิดช่วยเราด้วย กำลังไปแล้ว
เตรียมตัวที่จุดเอ
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
เหลือกี่คนวะ เหลือ3เหลือ4กระโดดอะไรของมันวะ
ด้านข้าง ตำรวจเกิด
<laughs> ล่วงไป ยิงมัน
เหลือศัตรู2 คน
เอา <laughs> เอาล่วงอีก
จุด A เหลือทางออกเดียว จุด B
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
ชนะไปแล้ว เอาอะไรดี เอานี้ดีกว่า
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
เฮ้ยเฮ้ย ไปบีกันหมดเลย
จุด A
เฮ้ย อยู่นู่น ล่วงไปหนึ่ง โดนไปสอง
แหลมเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
กลาง
โอ้โห มันง้างระเบิดรอ เพื่อ
ที่จุดเกิด
ล่วง
กลาง
ยิงสิวะ <laughs> บอทความรู้สึกช้าเหลือเกินวะ
เหลือศัตรู2 คนที่หนีไปได้ ข้างประตู เหลือคนเดียว กลาง
<laughs> ยิงมัน
จุดบีระเบิดตก
เฮ้ยมันหลบอยู่นั่นน่ะ เนี่ยมันหลบอยู่เนี่ย เมื่อกี้มันมองไม่เห็น
เตรียมตัว
โอเค วาง
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
เอาหมุน <laughs>
ทีมรายงานตัวเปลี่ยน
ตุ้มตุ้มไหม
จุด B ตรงนี้ปลอดภัยดี
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่า
โอเค
ทีมทำได้ดีมาก
ฮ่าโย่ เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
ด้านข้าง
เฮ้ยเฮ้ยแวบแวบ
ลงไป
เฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ยขา โดนไปหนึ่ง
เพียบเลย
ด้านข้าง
เฮ้ย
สไนเปอร์ จุด A
ล่วงซะโอ้โอ้โห
ศัตรูเหลือ3คน
ด้านข้าง
โอ้
ท่อต้องการความช่วยเหลือ
เหลือทางออกเดียว
ยิงมันเอา เหลือสาม
ประตูใหญ่ระเบิดตก เตรียมตัวที่จุด B
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเลย
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
เฮ้ยหลังโอ้โถ เออลอยหลังมัน
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
<laughs>
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
เราอยู่กับนาย
เฮ้ยแหม
ได้ยินบางอย่างตรงนั้น
ทางสะดวก
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ต้องการความช่วยเหลือ กำลังต่อ sniper
จะวิ่งมาลัดทางนี้กันบ้างไหมเนี่ย โอ้โห โดนตัวเดียวเอง ที่อยู่กันเพียบเลย ระเบิดซะ แก้ไม่ทันหรอก
หยุดก่อนกำลังไป
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
<laughs>
เอาละพักพวกไปต่อ
เงินมีน้อยซะด้วย
ตำรวจเกิด
จุดเกิดเหรอ เฮ้ยอยู่นู่น
ไม่เจอมันแล้ว
ล่วง เฮ้ยอยู่ข้างใน
Nice shot จุด A
โอ้
ที่จุดเกิด
โอ้แย่แล้ว
ท่อ
เอ้าไม่เห็นกันหรือไงวะเนี่ย
ที่จุดเกิด เหลือ3คน เหลือทางออกเดียว ท่อ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
โอเค เอา100 นัดแม่งเลย
ให้ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
เฮ้ยยิงข้าทำไม
<laughs>
ด้านข้าง
โอ้ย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 
ช่วยเราด้วย
ได้ยินบางอย่างตรงนั้น
กำลังไปแล้ว
เอาเฮ้ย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 แหม
ต้องการความ
มันมาออกันตรงนี้
ช่วยด้วยกำลังไปหา
โอ้อยู่กันเต็มเลย
ข้างประตู
ล่วงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไมไม่โดนเลยวะ
เหลือศัตรู2คน
เรียบร้อยกวาดหมด หมดเลยหมดเลย
เหลือทางออกเดียว
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
เหลือคนเดียว เฮ้ยอยู่นั่นไง หลบก่อน
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
เรียบร้อย
ทุกคนทำได้ดีมาก
เอาละพักพวกไปต่อ
ขอเกราะหน่อย <laughs> เฮ้ยกลางกลาง headshot 2เลย เออโอ้โหปืนพก เข้ากระบาลเลยโอ้โห คราวนี้มันบุกมาเลย
มีใครเห็นอะไรไหม ลงไป sniper กลาง
ยอดเยี่ยม
ศัตรูเหลือ3คน แม่นดีนี่เห็น sniper อยู่ตรงนั้น
ล่วงให้หมด
ระเบิดตกบนพื้นที่ เอาระเบิดไปทางจุด A ผมอยู่กับคุณไม่ต้องห่วง
ที่จุดเกิด
มันหลบไปแล้ว เตรียมตัว
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ได้ยินเสียงพวกมัน
อยู่ B1 อะ B1 ตัว
เหลือทางออกเดียว
ท่อ
เฮ้ย
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
<laughs> โอเค เอาเหมือนเดิม
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
ดูเหมือนจะวิ่งไปบีกัน
จุด sniper
หลบไป
ล่วงไปหนึ่ง สอง
ที่จุดเกิดช่วยด้วย
กำลังไปแล้ว
สาม นั่งขี้อยู่ทำไม
หลบไป
นี่ด้วย <laughs> มันวิ่งไปบีกันหมด
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
เราแอบมาวางนี่ <laughs> ได้ยินเสียงฝีเท้า เอา โอ้โห พวกเดียวกันเอง
มาช่วยเหลือตรงนี้หน่อยซิ
ศัตรูเหลือ3คน
หยุดก่อนกำลังไป
ด้านข้าง
โดนไปหนึ่ง
เหลือทางออกเดียว Nice shot
คนเดียว คนเดียว
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
เรามันต้องอย่างนี้สิ
โอเค เวลาหมดพอดี เวลาหมดมันก็จะเปลี่ยนด่านให้อัตโนมัตินะฮะ แล้วเรามาอยู่ด่านอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ได้เจอกันอีกเร็วๆนี้
โอเค ตัดการเชื่อมต่อก่อน โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับ Counter Strike Source นะฮะ เป็นไงกันบ้าง กับความทรงจำในวัยเด็ก <laughs> ก็ ใครมีความทรงจำกับเกมนี้ เคยเล่นมากี่ภาคแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้ฮะ สนุกกันไหม <laughs> ในสมัยนู้น <laughs> โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วเกมเก่าชวนที่ถึงอันหน้าคลิปน่าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ